รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอมาเลย
อาจารย์
ค่ะ
สรุปว่าวันนี้พามาบ้านใครเนี่ย
วันนี้จะพามาบ้านของลูกตลกชื่อดัง
อ่ะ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 
แน่
คุ้นๆว่ามาอีกสิ
เก่งด้วยนะ
อ่ะฮะ
สวยด้วยนะที่สำคัญคือขยันมากเขาตั้งแต่เขาเรียนมหาลัยทำงานนู่นนี่นั่นโอ้โห
อ่ะฮะ เออ
บ้านหลังใหญ่ของเขา
ใบเฟิร์นใช่ไหมใบเฟิร์นลูกพี่ลง
ใคร ทำไมเธอเก่งอ่ะ
ก็ฉันรู้จักเขาฉันเจอเขาบ่อยฉันเมาส์กับเขาเรื่องทำบ้านบ่อยเออดีเลยวันนี้จะได้มาเจอนางใช่นางก็โชว์รูปให้ฉันดูอยู่ฉันบอกว่าเอ้ยว่างๆฉันขอไปดูของจริงบ้างไม่ได้มาสักทีดีเลยวันนี้ได้มา
เฮ้ย ใช่สิหลังนี้เลย นี่ไม่รู้มาก่อนเลย
ฮะ
ไม่รู้มาก่อนเลย
สคริปต์เขาบอกให้ไม่รู้อาจารย์เนี่ย
เออ ไปเลยเธอไปเลยช่วงนี้
เดี๋ยวก่อนสิอาจารย์ยังไม่กดอ่อนเลย
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกดเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมารยาทแล้ว
อะ
เอ้าทำไมล่ะ
สนิทกันเงี้ยเหรอ
สนิทกันสิโอ้ยเจอกัน
อุ้ยงั้นอาจารย์เดินเข้าก่อนนะ
พ่อยไปเถอะเธอก่อนไหม
ไม่ไม่อาจารย์สิ
อ่ะไปไปไปเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวก่อน
ว้ายนั่นไง
จะเข้ามาบ้านถอดรองเท้าหรือยัง
ฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าเข้าก่อนทำไมเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเฟิร์นก็เป็นคนระเบียบจัดโอ้ยฉันบอกเธอไม่มา
อาจารย์
เธอ
อธิบายให้เธอฟังตั้งนานแล้ว
ฉันน่ะได้ยินเลยเธอคนเดียวเลยเป็นหนึ่งเธอพูดคนเดียวเลยเธอบอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจหรอกเจ้าของบ้านมันไม่น่าเกรงใจเธอพูดอย่างนี้
อ่ะแล้วตอนเข้าบ้านฉันเข้าใช่เฉยๆจะเข้าเหมือนกัน
เธอเธอจะมาบ้านจะถูกด้วยเหรอ
อ่ะ มาถูกสิ
เธอแต่บ้านเธอใหญ่มากเลยนะนี่ทั้งหมดนี่กี่กี่ตารางวาเนี่ย
ไม่เคยจำไม่ได้เลยมันเรียกว่าเท่าไหร่อะแต่ว่าคือเราแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นบ้านที่อยู่
อ๋อเหรอ
ค่อนข้างไม่ได้ตัวเมืองเออเราก็เลยรู้สึกว่าเราได้พื้นที่เราได้
ค่ะ
เออใช่ดูสิ
แบบบริเวณเรามีสนามเรามีอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ภูมิใจไหม
มาก
เลิศ
ภูมิใจมากๆตอนที่ตอนแรกก็เป็นบ้านที่เราไม่ได้คาดหวังด้วยว่าเราจะแบบมีเป็นบ้านนี้อะไรเงี้ยพอตอนแรกที่มาซื้อก็คือแบบจุงกับแม่มาสองคนวันนั้นนะคือแบบมาดูแม่แม่มาดูแม่ไอ้บ้านเนี้ยหน้าบ้านมันหน้าโครงการมันใหญ่สวยดีอะไรเงี้ยเหมือนเทเลทับบี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเดินเข้ามา
อืมอืม
คือไม่ได้ตั้งใจจะซื้อจริงๆด้วย
ดู แต่พอ
มาดูเล่นๆเนี่ย
มาดูเล่นๆเสียหายไปเท่าไหร่แล้วคำว่าดูเล่นๆพอดูเล่นๆเสร็จปุ๊บอ่ะแม่เกิดชอบขึ้นมาแม่บอกอุ้ยชอบเลยบ้านแบบชอบมากอย่างอย่างนี้เอาไปเข้ามาดูเขาก็พามาดูตรงนี้อ่ะพอมาดูบ้านจริงก็ชอบไปอีกไปดูโครงการบ้านตัวอย่างก็ชอบไปอีกก็เลยอ่ะลองทำเรื่องกู้ดูลองอะไรอยู่ดันผ่านอีกก็เลยได้
อืม อืม ค่ะ
นี่เธอเธอเธอพาดูสวนหน่อยสิ
กัน
ไป
ใช่
ด้านข้าง
นี่ก็เป็นโซนแบบ
โอ้ยมีโซน outdoor อ
ใช่
ใช
ะ
โอ้ย่ตายมีชิงช้า
เราอยากให้แบบโซนนี้เป็นโซนแบบสบายๆตอนแบบว่าใครมาก็แบบว่าอยาก
อืม
outdoor ข้างนอกก็นั่งข้างนอกเล่นกันได้ทำปิ้งยงปิ้งย่างกินกันได้อะไรเงี้ยอยากให้มันดู feel เป็นรีสอร์ท
เอาจริงนั่งนั่งบ่อยไหม
บ่อย
จริงเหรอไม่น่าเชื่อเลย
เขาซื้อมาบ่อยใช่ใช่ใช่แบบเพราะว่าปกติแล้วจะมานั่งกันแบบว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้าเป็นตอนเย็นๆอะไรเงี้ย
ที่บ้านอย่างเงี้ยเหรอ เออใช้คุ้มใช้คุ้ม
คุ้มๆแต่ว่าก็แบบอยากให้มันเป็นโซนที่แบบเหมือน feel แบบรีสอร์ทอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเออชอบอย่างนี้
อืม ไปไปไปพาไปดูในบ้านดีกว่า
ได้ค่ะ
ไป
ไป อาจารย์พี่โบเช
ในิที่สุดฉันก็ได้มาบ้านเธอสักที
ญ ใช่เดี๋ยวได้มามั่นจะแล้วอาจารย์
ในที่สุดเธอก็แต่งบ้านเสร็จ
ใช่แต่ว่าจริงๆก็คือกว่าจะเสร็จได้เนี่ยใช้เวลาแบบจริงๆแล้วเกือบเกือบสามปีเหมือนกัน
เฉพาะตกแต่งภายในนะ
เพราะเฉพาะตกแต่งเพราะว่าบ้านเนี่ยมันบ้านเราซื้อโครงการบ้านก็
เออ
ค่ะ
คือมันเสร็จมาแล้วใช่
คือบ้านเสร็จแล้วพวกเฟอร์อะไรตัวนี่ก็คือเราเราไปเลือกซื้อเองป้ะหรือว่าเขาซื้อให้หมายถึงว่าเขาเลิกให้หรือไง
อ่ามันไม่ได้ คือคือ เออมีเจ้าหนึ่งที่เป็นซัพพลายเออร์ในการแบบเหมือนเขาทำเฟอร์นิเจอร์ตามแบบ made to order อะทำเฟอร์นิเจอร์ตามที่เราต้องการอะไร
อ๋อ
ค่ะ
อ่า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 
เงี้ยเออแล้วเราก็แบบให้เขาแบบมุมนี้เราอยากได้โซฟาประมาณนี้เขาก็จะมีแบบมาให้
อ๋อแล้วก็ทำอ๋อ
ใช่แล้วก็เลยให้เขาทำหมดเลยเบ็ดสรรพทั้งบ้านเลยเฟอร์นิเจอร์ของทั้งบ้านเลยก็จะเป็นเจ้านี้ทำหมดนะ
อันนี้คิดเองหรือช่วยช่วยกันคิดคนในครอบครัวคุณ
แล้วพวก
ช่วยกันคิดค่ะกับคุณแม่คือตอนแรกที่ทำมาเจ้าแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะอึมครึมมากเลยคือเราอะชอบเราอยาก
แม่ช่วย
อืม
ได้แบบพอเราซื้อบ้านมาเราเห็นบ้านตัวอย่างเราอยากได้แบบแนวแบบ luxury หน่อยให้มันดูแบบแนวแบบ
เออ
glam glam ให้มันดูแบบสวยๆ
เออเออ
อ
ดูแบบว่าเป็นดำๆหน่อย
ื ม
อืม
พอเอามาทำจริงเรารู้สึกว่าฟังก์ชันมันแบบการใช้งานมันไม่ใช่อ่ะมันสวยอย่าง
ไม่ใช่
อืม
เดียวแต่การใช้งานมันไม่ได้พอมาเจ้าที่สองเนี่ยเราได้ทำใหม่เราไม่ได้มีโอกาสทำใหม่ก็เลยแบบแม่เขาอยากให้แบบเฟิร์นแม่ต้องอยู่ก็อยากให้มันแบบสบายตามองแล้วมันโล่งๆโปร่งๆไม่อยากให้มืดอึมครึมมืดๆไม่เอาเพราะผู้ใหญ่อยู่
อืม ก็เลยเปลี่ยนสีเป็น light ขึ้นอืม
ก็เราก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเออเอาเป็นแบบสบายๆไม้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเลย
อ๋อ
จริงๆดูรู้สึกว่าสบายตาที่สำคัญดูโล่งใจอ่ะ
ไปดูมุมนั้นกัน
ไป
ป่ะ
อย่างนี้โต๊ะโต๊ะกินข้าวนี่ก็สั่งทำด้วยไหม
ได้ ใช่ค่ะโต๊ะกินข้าวก็สั่งทำแต่ว่าโต๊ะกินข้าว
อ๋อโซฟงโซฟาด้วยอืม
เดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มเก้าอี้นิดนึงค่ะเพราะนั่งกันไม่พอ
ใช่ใช่
อาจจะต้องขยายหน่อย
ทำไมสี่คนเองอ่ะ
ใช่เพราะปกติแล้ว
น่าจะสักหกเนาะ
แต่จริงๆแล้วว่าที่อยู่หลักๆก็ไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะมีแม่มีป้ามีเฟิร์นมีน้องชายแค่สี่คน
อ่า อันนี้โซน pantry ใช่ไหมคะก็ทำเป็น
โซน pantry
built-in
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็น
อืม
built-in เลยแล้วก็ตอนแรกคิดว่าอยากมีครัวไทยแต่พอทำไปทำมาเรายังไม่มีงบสำหรับทำครัวไทยแล้วก็เอาทำครัวไปก่อน
เธอรู้ไหมว่าเนี่ยเธอจัดได้ลงตัวเป๊ะเลยนะขวาไฟซ้ายน้ำอ่ะอ่า
ได้ไหม หรอไม่รู้เลยอ่ะ
แม้ขวาก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นเตาฝั่งนี้ถูกต้องฝั่งน้ำ
ขวาไฟซ้ายน้ำหรอไม่รู้เลยโอ้ย
เห็นไหมเลิศแล้วก็มีต้นไม้วางขั้นกลางระหว่างน้ำกับไฟ
เออ
เฮ้ยเรียนรู้มานี่
เออก็อยู่กับอาจารย์บ่อยไง
อื
จะทำคุยจะโชว์ก็ถามตลอดอาจารย์ต้องยังไงยังไงยัง
ม
ถามจริงก่อนวางคิดป่ะ
ไง ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
มันมันมันบังเอิญนะเหมือนว่าทำข้อสอบแล้วได้ได้แล้วนั่นอ่ะ
มุมนี้ได้ใช้ประโยชน์บ้างไหมเนี่ย
เธอเออ
ใช่มากเลยค่ะอาจารย์ทุกอย่างคือซื้อของมาก็จะมาแหมะไว้นี้ก่อน
เอาวางตรงนี้ก่อนใช่จุดพักของที่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงแล้วค่อยแยกใช่ จุดพักของแล้วก็เวลาจะทำ เวลาแบบว่าทำอาหารทำกับข้าวเตรียมอาหารก็จะแบบเทใส่อะไรอย่างงี้ก็จะอยู่
ค่ะ
อืม
ประมาณตรงนี้
เฟิร์นคะ
คะ
นี่มุมเล็บขบเหรอฮะ
อะไรมุมเล็บขบ
เอาไว้เวลาลงไปทำเล็บอายเขาหรือเปล่า
บ้ามันเป็นมุมสปาปลาอาจารย์
อุ้ย
จะบ้าเหรอไม่มีมันเป็นมุมโซนญี่ปุ่นที่เรา
มันเหมือนมุมแบบโอมากาเสะอะจ้างแบบว่า chef's table มา
เออเราอยากเราอยากเราอยากทำแบบนี้ในบ้าน
เลิศ
ทำอาหาร
เออ
อ่ะ
เสิร์ฟเงี้ยเหรอโอ้ไฮโซอ่ะ
สู้แบบแบบมูเกนได ใช่อยากทำแบบนี้อยากให้มันมีแบบนี้ในบ้านบ้างโซนนี้เป็นโซนที่ฉันชอบนะ
เออ
เลิศ
เออ
เธอชอบไหม
ก็ฉันลงไปได้ยังไงดูดิ
ได
เอาโต๊ะออกเธอก็ลง้ได้ทั้งตัวแล้วจ้า
ฉันลงไปก็เต็มเลยอ่ะ
พอดีตัวเธอเลย
แต่เหมาะกับเธอฉันว่า
ใช่ไหม
อ่าเราก็เดินสำรวจบ้านกันมาทั่วละ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามุมไหนจะเป็นมุมโปรดของใบเฟิร์น
ค่ะ
และมุมเฮงของอาจารย์อยู่มุมไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ
มีใช่ไหมมี
และมุมนี้ก็คือมุมโปรดของใบเฟิร์น
เป็นมุมที่เราคาดหวังว่าจะเป็นมุมโปรดของครอบครัวแต่ไม่มีใครโปรดกับเรา
เอาเหรอทำไมอ่ะ
คือตอนที่ทำบ้านเนี่ยตอนที่ทำบ้านหลังเนี้ยนะคะคือเราพอเราไปดูบ้านตัวอย่างเนี่ยโซนของบ้านตัวอย่างเนี่ยโซฟาเยอะมากตรงนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นจริงๆแล้วมันเป็นโซนโซฟาเป็นโซนที่มีโซฟานั่ง
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ก็โซฟาข้างบนก็โซฟา
ค่ะ
ค่ะ
คือโซฟาเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าพอเรามาทำจริงๆพอเรามาออกแบบจริงๆอะเราอยากให้โซนนึงอะอ่ะมันมีโซฟาแล้วเราอยากให้โซนมันแตกต่าง
อ่า
ค่ะ
จากจากจากคือไม่เบื่อแล้วว่าเอาที่มันเป็นอะไรบ้างเราก็เลยมาแบบเออเราเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่น
อ่า
ชอบความเป็นญี่ปุ่นแล้วเวลาไปเคยไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยเอาขาลงไปแล้ว
ค่ะ
อืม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 
ก็แบบมีโต๊ะแต่ว่า อีโต๊ะเนี้ยมันเป็นโต๊ะที่เราอ่ะเราทำไม่เราสั่งทำมันมันมันมาส่งไม่ทันมันเสร็จไม่ทันมันจะเป็นโต๊ะที่แบบว่าเป็นญี่ปุ่นเลยเอาขาลงไปแล้วก็แบบสามารถรับประทานซูชงซูชิอย่างเงี้ย
ขอถามคำถามนิดนึงค่ะได้ใช้ไหมเนี่ยทำหลุมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
ได้บ้างค่ะ
เห็นไหม
ได้บ้างแต่ไม่ได้ได้เยอะ
ประเด็นปัญหาเป็นแบบนี้
อืม
หลายๆคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยอยากมีสระว่ายน้ำอยากมีอ่างอาบน้ำอยากมีขุดหลุมนั่งแบบนี้โดยส่วนใหญ่ได้ใช้ไหม
เออ อืม ไม่ได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้
น้อยนี่ก็แต่เนี้ยถ้าสมมติวันปาร์ตี้ได้ใช้ถ้าวันที่ทุกคนมาปาร์ตี้กันอะที่บ้านอะตรงเนี้ยมุมมุมมุมรวมตัวเลย
สาเหตุที่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าในการใช้งานจริงอ่ะมันใช้งานลำบาก
ค่ะ
อืม
คืออย่างเวลาเรานั่งเราพิงก็ไม่ได้นึกออก
อืม
ใช่ใช่
ไหม เออแล้วเวลาเราจะเข้ามาอย่างเงี้ยเราต้องมี step ของการเดินขึ้นแล้วกว่าจะลงมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการใช้แบบแบบสบายๆในชีวิต
เดินขึ้นมา เออ
อืม
ประจำวันเนี่ยมันจะน้อยแต่ใช่ถ้าเกิดเป็นมาปาร์ตี้ปุ๊บ
อืม ปาร์ตี้อ่ะ
มันก็เหมาะเลยมันเป็นจุดที่แบบโหเพื่อนนั่งอะไรนั่งแล้วก็เมาท์มอยกันมันดูแบบสนุก
อืม ใช่ ตอนนี้พอมันเป็นโต๊ะนี้คนก็ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่ามุมนี้มันคือมุมอะไรพอโต๊ะมันเสร็จมันจะคุมมันจะคุมหมดทุกที่อะไรเงี้ยแล้วก็เออใช่ใช่
<laughs> อืม อ๋อเหรอแบบอย่างนี้ใหญ่ๆเลยใช่ไหมแล้วก็อ๋อนึกออกแล้วแล้วก็ เหลือแค่นี้ให้หย่อนขาล่
เออแล้วก็ใช ถ
อ
ง
ูก
คือเป็นโต๊ะที่จะแบบจะ
ืม
fix ติดกับที่เลยใช่ป่ะ
เออพอโต๊ะเสร็จมันจะ fix อยู่เลยมันจะเป็นแบบว่า
เออ
ทำมาเฉพาะหลุมเนี้ยโดยเฉพาะเลย
อ่านึกออกนึกออกนึกออก
อันนี้สรุปเป็นมุมโปรดของเธอ
หนูเป็นมุมที่ที่ตอนที่ทำบ้านตั้งใจกับมุมนี้เพราะว่าชอบแล้วเวลาใครมาคนก็จะแบบสะดุดตากับมุมนี้ที่สุดว่าแบบเฮ้ยมันดูเป็นโซนญี่ปุ่น
อืม อืม มันสวยมันมันดูน่ารัก แล้วก็คือ
เออ
คือจริงๆอ่ะพอมันมีมุมโซนนั่งหลายๆมุมอย่างเงี้ย
ค่ะ
มุมโน้นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย การตกแต่งที่มันมีความแตกต่างออกไป มันก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศให้กับบ้าน
ใช่ เออหนูชอบ
แสดงว่าสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันของอาจารย์ก็จะรู้สึกว่าอืมอะไรนะเนี่ยเอ๊ะมี
อืม
อาจารย์คะ
ปลาไหม
สไตล์พวกเนี้ยความชอบมันเกี่ยวกับอายุด้วยนะคะอาจารย์อายุ
อืม
เออเธอเริ่มก่อนนะ
อาจารย์ต้องทำงานเขาอีกพักหนึ่งเออ
อุ้ยตายไม่พักหนึ่งสิอีกยาวพูดใหม่ห้าสิเออโอเค
อีกยาวอ๋ออาจารย์ต้องทำงานเขาอีกยาว
ขออนุญาตนิดนึงได้ไหม
ได้อาจารย์
อืม
นิดเดียวเท่านั้นค่ะเอออาจจะมีไฟสักสองดวงเนี่ยส่องลงมาตรงบริเวณนี้
อืม เพราะว่า
เพราะมุมนี้เนื่องจากว่าเป็นมุมจุดที่ดีนะแต่มันจะต้องมีไฟครอบครัวดวงสองดวงเล็กๆส่องมาตรงบริเวณนี้ค่ะเป็นห้อยลงมานิดหน่อย
ค่ะ ได้เลย
อืม
เขาบอกว่าถ้าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยจะเป็นจุดของครอบครัว
เออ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 ดีดีควรจะมีนะควรจะมีเหมือนกับ
อืม
chandelier เล็กๆที่มันเป็นเหมือน
แต่แต่แต่อย่าลากมาแบบตีหัวตัวเองนะไม่เอา
ไม่เอา
ต้องคิดหน่อยตอนสั่งซื้อต้องขึ้นไปหน่อย
อาจารย์พูดอะใช่เลยนะเอออยากมีโคมไฟตรงนี้เหมือนกันเออมีมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีให้
ควรจะมีนิดหน่อย
อ่า
เดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีให้
ให้มันดูแบบเสริมสำหรับตรงนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ดีค่ะ
อ่ะ
เป็นหนึ่งเธอเก่งมาก
เป็นหนึ่งจะเก่งยิ่งกว่านี้อีกเป็นหนึ่งจะพาไปดูมุมที่เป็นหนึ่งชอบ
ยังไง
แน่นอน
เป็นหนึ่งเธอจะพาฉันไปดูอะไรสิเธอพูดมาสิ
อืม แปะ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 มุมนู้นใช่ไหมคะ
เนี่ยนะฉันน่ะรักเธอมากเลยนะเป็นหนึ่งฉันไม่เคยว่าเธอเลยนะ
วันหลังพี่จะพูดถึงนักเรียนนะ และตรงนี้นะครับเป็นมุมที่ต้องบอกเป็นมุมเฮงค่ะนะครับเป็นมุมที่ดีมากมายเลย
ค่ะ โอ้
มีฮกลกซิ่วอะไรดลใจให้มีฮกลกซิ่ว
อืม ก็ช่วงอ่าขึ้นขึ้นบ้านใหม่ที่ผ่านมานะคะประมาณช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนเอามาให้เพื่อนสนิทเลยเพื่อนสนิทสนิทตั้งแต่สมัยเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็มาทำบุญด้วยแล้วเขาก็เอาพวงซิ่วนี้มาให้แล้วเราก็มองว่าสวย
รู้ รู้จักไหมฮกลกซิ่วคืออะไรอ่ะ
ก็เหมือนกับเทพเจ้าของจีนป่ะที่ช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในแต่ละเทพเขาก็จะมีแบบจุดเด่นของแต่ละเทพใช่ไหม
เฮ้ยเหลือเชื่อ เธอศึกษาเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็พอรู้บ้างแต่ไม่ได้รู้ละเอียด
ไม่น่าเชื่อ
แต่พอเห็นว่าเขาเอามาให้มันไม่ได้เป็นโซฮกลกซิ่วเหมือนที่เราเคยเห็นนะมันสวยดี
ถูกต้องค่ะเขาถูกเขาถูกแปลงเข้ามาสู่ยุคแห่งความน่ารักก็เลยมีการแปลงทั้งหมดคราวนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
หน้าบ้านเปรียบเสมือนการดักทรัพย์เป็นประตูทรัพย์เดินเข้ามาเนี่ยเขาเชื่อว่าฮกลกซิ่ววางอยู่ตรงใกล้ประตูเนี่ยก็เปรียบเสมือนฐานทรัพย์ที่ดีนะคะนี่คือจุดหนึ่งในจุดที่อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่วางได้ถูกหลักและจุดนี้จะเป็นจุดพลังงานที่ดีนะคะ
อ๋อ ค่ะ เข้าเลยหนูเข้าเลย
อ่าโอเคเข้าเลย
อาจารย์
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดี
อยู่
โจ
ค่ะ
มาตั้งนานเพิ่งมา
เออ
เออเออ
เหรอ
เข้าแล้ว
เออเออโอเค
เออ
คนดีต้อง
จบ
อ่ะ
เข้าแล้ว
นางแก้เคล็ดนะคะ
ใช่หนูเข้าเลย
ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดอ่าเป็นจุดทรัพย์ที่ดีในกรณีแบบนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดมีการแบบหลายๆคนอาจารย์ขาถ้าไม่อยู่ตรงนี้ได้ไหมเปิดประตูมาตรงบริเวณที่เป็นโซฟานั้นนะฮะจะต้องมีเหมือนกับเขาเรียกตู้โชว์ใช่ไหม
อืม อ่า
แล้ววางฮกลกซิลเปิดมาปั๊บเจอฮกลกซิลสองจุดจุดนี้กับจุดนี้คือจุดพลังทรัพย์ที่ดีดังนั้นจุดนี้อาจารย์เป็นจุดที่มองว่าเหมาะสำหรับการวางสิ่งเพื่อเสริมทรัพย์เข้ามาได้ตลอดเวลา
เจอเลย อืม โอ้แจ๋วเลย
อืมอ่ะตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่ามุมโปรดของใบเฟิร์นอยู่ตรงไหนมุมดีอยู่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
เป็นมุมเมาบ้างดีกว่า
มุมเมาส์มุมเมาส์
<laughs> มุมเมา
มุมเมาหรือมุมเมา
มุมเมาเมา
<laughs> มุมเมาส์
มุม
การพูดว่าข่าวคราวนางเยอะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเมากัน
อื ม
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวของนางจะเป็นยังไง สำหรับเบรกนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายเรื่องนะที่เราได้ยินเกี่ยวกับใบเฟิร์นมา
จริงเหรอ
จริงบ้างไม่จริงบ้างนี่
ส่วนใหญ่ไม่จริง <laughs> พูดได้เลยว่าส่วนใหญ่ไม่จริง
<laughs> อ่านจากข่าวบ้างคนนินทามาบ้าง
ใช่
มีนินทาอีก
นี่แล้วมีเรื่องลับๆนะอุ้ยไม่อยากจะเมา
อาจารย์ปากนี่เกินไปแล้วนะ
อาจารย์เล่าเลยเปิดมาขนาดนี้แล้ว
จะเกินไป
<laughs> ถามนั่นสิตอนมหาลัยเนี่ยเธอทำอะไรเหรอทำไมเธอแบบโอ้โหบ้านหลังใหญ่โตขนาดเนี้ย
ได้ จ้ะ เกี่ยวอะไรกับมหาลัยโอ้ย
เอ้าทำอะไรรับจ็อบลับๆหรือเปล่า
ไม่ ก็คือที่ที่คุยกันไงว่าเธอทำงานตั้งแต่ยังเรียนอยู่
เอ
อ๋อใช
แล้วพอ่เรียนจบปุ๊บยี่สิบต้นเธอซื้อทาวน์เฮาส์ให้ที่
ออ่า
ใช่ใช่คือ
บ้านเลยเธอทำงานอะไรเหรอเธอได้เงินเยอะขนาดนั้นน่ะ
ใช่
ใช่แต่จริงแล้วอ่ะเราเนี่ยภาษีดีกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือเราเริ่มต้นที่เข้ามาในวงการบันเทิงตั้งแต่อายุยังไม่เยอะ
อ่าฮะ
คือหนูเริ่มเอ่อประวางานแรกเลยก็คือการประกวดมิสทีนไทยแลนด์
อืม ประกวด
ฮะคุณพระ
เธอประกวดเนี่ยนะ
ไอ้จ้าชาอดีตที่
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
อายุตอนนั้นจำได้ว่าอายุแบบอายุไม่ถึงด้วยนะคือปีสองพันสามอะค่ะ
อือฮึ
คือสิบกว่า
สิบกว่าเพราะว่ามิสทีนไทยแลนด์เขาจะเริ่มต้นของผู้ประกวดเนี่ยจะสิบห้า
สิบเจ็ด อ๋อเหรออันนี้สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สิบห้าไปจนถึงสิบแปดใช่ตอนนั้นก็ประมาณสิบห้าสิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปประกวดมิสทีนไทยแลนด์
เราได้รางวัลด้วย
ได้รางวัลได้นางงามมิตรภาพนางงามตลกไงสายตลกไงเล่นตลกโชว์
อะไรคือความมั่นใจในยุคนั้น
เออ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 
ไม่มีความมั่นใจอะไรเลย
แล้วใครเป็นคนให้ไปประกวดได้อะ
คุณกรพิกาพลบูรณ์คือคุณแม่
โอ้โห
คุณแม
เขาคง
คุณแม่
่
อยากประกวดเอง
เอ็นดูมีลูกสาวแบบว่า
แน่นอน
แม่คิดในใจว่าเอ๊ะ
ลูกสาวสวยอะไร
สวย
ฉันก็มีฉันก็มีลูกสาวเขาอยู่คนนึงทำไมลูกสาวสามารถแบบว่าก็น่าจะประกวดได้
อย่างเงี้ย เอ อ แต่คุณแม่ก็มองไม่ผิดนะนี่ก็ได้
ใช่
เออ
รับรางวัลมิตรภาพมานางงามมิตรภาพ
ใช่
คว้านางงามมิตรภาพ
เอ
นางงามมิตรภาพเพื่อนๆในกองประกวดเขาก็จะโหวตตำแหน่งนี้ให
อ
อ๋
อ่ะ
้เออ
แล้วหลังจากนั้นมาก็เลยได้เริ่มเข้าทำงานในวงการ
อ
ใช่ค่ะคือ
บันเทิงซึ่งงานงานแรกๆคืองานอะไรคะ
จริงๆก็เล่นพอพอพอหมดมิสทีนเนี่ยมีโอกาสแบบทันทีเลยในการที่แบบได้เล่นละครเป็นละครเทิดพระเกียรติ้ด้วยอันนี้คือชิ้นแรกเลยซึ่งแบบ
ค่ะ ค่ะ โอ โอ้ดีจัง
น่าจะไม่ค่อยมีใครได้เห็น
ยากไหมครั้งแรกที่เอา
ยากมากอะนะเราอะคิดว่าเอ้ยเรามีพ่อเป็นคุณจตุรงค์เรา
เออ
อืม
รู้สึกว่าเรามีภาษีทางด้านการแสดงเราน่าจะเป็น
ค่ะ
เออ
คนที่กล้าแสดงออกเวลามีงานโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ชึงชึงโต๊ะชึงชึงเรา
เออเออ
เออ
เก่ง
เออเออ
เออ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 
เราเก่งที่โรงเรียนแต่พอไปเล่นจริงๆพอต้องแบบห้าสี่สามสองเข้ากล้องจริงอะ ไม่รู้เรื่องอะไรเข้าเขินไปหมดทำตัวไม่ถูกเล่นคู่กับพี่เขตฐานทัพเป็นนางเอกคู่กัน
อืม
โอ้โ
เลย
เป็นนางเ
ห
เอก
อก
โอ้
แล้วในเรื่องพี่เขตชื่อ
ยอยากเห็น
ในเรื่องพี่เขตชื่อใจเพชรนางเอกตะโกนเลยใจเพชร นางเอกเสียงห้าว ไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเออมันก็ผ่านพ้นไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นผลงานที่แบบเราทำตั้งแต่เด็กแล้วก็ยังแบบโอกาสก็คือเข้ามาต่อเนื่องเลยก็คืออ่ะก็อ่าอยู่เข้าอยู่เป็นนักแสดงในสังกัด
อืม
อาร์ เอส อะไรเงี้ยก็เริ่มเป็นเล่นละครเริ่มมีภาพยนตร์อะไรเงี้ยแล้วพ่อก็ให้เล่นภาพยนตร์ของตัวเองเรื่องโกธโยมก็เลยได้เข้าวงการมาแบบเป็นระดับเป็นแบบตาม
ค่ะ อ๋อ
step เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมิน่าเราถึงเก็บเงินซื้อบงซื้อบ้านได้ตั้งแต่ยังเด็ก
โอ้พอเราเรียนจบมหาวิทยาลัยอ่ะเราก็พอบ้านเรามันอยู่พุทธมณฑลสายสี่มันค่อนข้าง
ค่ะ
ค่ะ
ไกลในการทำงานเราก็เลยไปได้บ้านอีกหนึ่งหลังที่อยู่แถวแถวสายไหมแถวแถวสุขาภิบาลห้า
อ๋อมีอีกหลังหนึ่งก่อนหลังนี้ด้วย
ก็คือกับคุณพ่อสองคนพออยู่กันไปอยู่กันไปเริ่มไม่ค่อยลงรอยกันก็แตกกันตีกัน
เออ
<laughs> ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
แสดงจากวันนั้นถึงวันเนี้ยด้วยทรัพย์สินเธอก็เริ่มสร้างแต่ตอนที่วัยยังเด็ก
เออ โหเธอเก่งมากเลยนะนี่เธอเธอทำงานอยู่ในวงการบันเทิงกี่ปีละ
ค่ะแต่เรา อู้ก็ประมาณสิบห้าปีได้สิบห้าสิบหกปีอะค่ะ
สิบห้าสิบหกปีเนาะ
อืมประมาณนั้นค่ะ
ระหว่างทางอยู่ในวงการมานะเป็นข่าวกับผู้ชายเยอะมาก
ข่าวอ่ะมันก็มีจริงอ่ะเฟิร์นว่าจริงถ้าในเรื่องของผู้ชายนะน้อยไอ้ส่วนใหญ่ที่แบบว่าแซวกันล้อกันอ่ะไม่ไม่ไม่จริง
ค่ะ
อ่ะนิกกี้ยังไงนิกกี้
เออนิกกี้ไม่จริงนิกกี้เป็นเพื่อนแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเพื่อนที่แบบคือพอมันเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากการที่แบบไปงานงานหนึ่งด้วยกันแล้วบังเอิญดันถ่ายรูปด้วยกันแล้วพอถ่ายรูปเฟิร์นก็ช่วงนั้นก็โสดแล้วก็
ค่ะ
เออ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 
ดันลงแคปชั่นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปเป็นประเด็นว่าคนจะเชื่อว่าเอ้ยมีการกิ๊กกันมีการคุยกันจริงๆหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างคนเริ่มจิ้นอย่างช่วงนั้นที่ผ่านมาคนเริ่มจิ้นอ่ะก็เริ่มพอคนจิ้นงานคู่มันก็เริ่มมาเยอะ
อืมแต่คนก็รู้ อ่า
อ
มากขึ้น
อ่
ืม
มันก็เลยไปกันใหญ่เลยแบบพากันไปอย่างจริงแล้วไม่มีอะไรเลย
า อ่ะแล้วแจ็คอะแจ็คอะ
แจ็คเขาเป็นคนเขาเคิร์ง่ายอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคือสมมุติว่าเขาชอบใครในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยสมมติชอบโบวี่สมมติวันนี้แจ็คชอบโบวี่เลย
เออเออ
มันก็จะจีบโบวี่เลยเช่นไปผมไหมครับกินข้าวกับผมไหมไปไปต่างจังหวัดกับผมไหมสมมติโบวี่
เออจริง เรื่องจริง
ไม่เอาไม่ไปแจ็คไม่ไปไม่เป็นไรครับโบวี่คือจบ
<laughs> เรื่องจริง
จบแล้วปัจจุบันก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่แบบแจ็คนี่ค่อนข้างจะเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างรู้รู้ใจรู้ว่าแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือสนิทมาก
อ่ะสรุปว่าผู้ชายส่วนใหญ่ที่เป็นข่าวเนี่ยจริงๆก็เป็นเพื่อนกันซะส่วนใหญ่แต่แต่ว่าดันไปเป็นข่าวกันเยอะแยะแล้วก็ได้ยินมาว่าคุณพ่อห่วงมากอันนี้เรื่องจริงไหม
เพื่อนมาเพื่อนกันใช่ ถูก เออปัจจุบันนี้เลิกห่วงแล้วค่ะเมื่อก่อนนะห่วงก็จริงยอมรับว่าเมื่อก่อนคือตอนเด็กๆก็ห่วง
เลิกห่วงมากี่วันแล้วคะ
คือจริงๆเขาก็ดูอยู่เป็นห่วงแหละเวลาเราจะมีข่าวกับใครหรือเวลาเราจะคบกับใครหรือเวลาเราอะไรยังไงเขาก็จะดูว่ามันยังไงวะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยชอบหรอก
เออ
ส่วนใหญ่เขาก็
เฟิร์น
ฉันเข้าใจแม่ฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เฟิร์นรู้ตัวว่าเธอสวยเธอรู้ไหม
นี่เพิ่งเนี่ยคบกันมาตั้งคบกันมาหลายปีแล้วเพิ่งจะมาบอกเลยวันนี้
จริงจริง จริงจริงฉันไม่เคยชมผู้หญิงฉันไม่เคยชมผู้หญิงเลยนะ
เขาไม่เคยชมนะ
พูดถึงความสวย
ค่ะ
เรามาถามดีกว่าว่ามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าเธอทำงานหนักมากแล้วเธอก็อายุเลขสามแล้ว
พี่โบ ถูก ใช่พี่โบ
<laughs> ขยี้ไหม
ใช่พี่โบ
ขยี้ไหมเออแต่เธอยังดูแบบหน้าตาเธอดูสดใสมากอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยนะยุคนี้แล้วสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย
อืม
อืม
คุณต้องดูแลตัวเองแล้วคุณต้องเป็นคนที่แบบ ไปคือยังไงก็ตามแต่ออกไปนอกบ้านไงก็ต้องดูดีแล้วพอเราทำงานพอเราพักผ่อนน้อยพอเราพักผ่อนไม่เต็มที่มันจะเกิดภาวะที่เป็นสิว
อืม เออ
อ
อันเนี้ย
เออื
ม
จริงๆนะสิวเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายๆมากๆเลยผิวหน้าเราอ่ะไม่แข็งแรงสิวก็มาแล้วพอสิวมาเสร็จ
นึกออก อืมอืม ใช่ใช่ใช่
พอสิวไปสิ่งที่ไม่ไปกับสิวคือ
รอย
รอยแดง รอยดำรอยแดงต่างๆ
อืม
แต่เฟิร์นมาเจอตัวหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าพอเจอตัวนี้ตอนแรกอะเราก็รู้สึกว่า ทดลองใช้ดู
ค่ะ
ทดลองใช้ดูอยากรู้ว่ามันจะเป็นผลดีต่อเราหรือเปล่าเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ผิวเราชุ่มชื้น
อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูเลยดีกว่านี่ตัวนี้เลยเพิ่งสั่งมาเพิ่งสั่งมาเลยนี่ต้องบอกเลย
เออ โอ้ย ทั้งกล่องเลย
ใช่อาจารย์น้องเพิ่งสั่งมา
มาเป็นลังเลยเหรอ
นี่แต่น้องไม่ได้มาแจกอาจารย์นะน้องใช้กันทั้งครอบครัวน้อง
อ้าว เล
คือิตัวนี้
ศ ใจร้ายเนาะ
อุ้ยตายละ
ใช่เป็น whitening soft cream ของบาบาร่า
ดูเธอสั่ง ดูเธอสั่งของสิ
ใช่ใช่
แป้งเขาเลิศมาก
เออ
อาจารย์อาจารย์ใช้แป้งบาบาร่าเหรอ
นี่ฉันทาหมดเลยข้างบนนี้ไม่มีแววไม่มีมันเลย
โอ้ยอาจารย์ใช้ดีว่ะ
ฉัน
ใช่คือ
ใช้ดี
ใช้ดิ
ทุกคนน่ะรู้จักบาบาร่าจากแป้งแต่พอ
นะเนี่ย
ค่ะ
นี้ว่าเพราะแป้งเนี่ยแป้งเขาก็คือเลิศอยู่แล้วนะแป้งเขานี่คือแบบคุมมันยิ่งอากาศบ้านเรานี่คือแบบเลิศดีมากๆ
เลิศค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม
พอบาบาร่าเนี่ยเรา love แป้งเขาอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งอ่ะเขามาออกตัวเนี้ยซึ่งเป็น
อืม
whitening soft cream ของเขาเนี่ยนะเป็นครีม
อ๋อ
whitening เนี่ย เราก็เลยแบบเออลองดูซิแล้วพรีเซนเตอร์เขาคือใครคุณ
อ๋อนี่ตัวเดียวกันหมดเลยนี่นะ อืม ใครคะ
คุณพีชพัชระ
อื
อ๋อเหรอ
คุณชอบ
ม
เอาผู้ชายก็ใช้ได้
นายคุณพีชพัชร
ชอบม
สิ
ะ
าก
สารสกัดของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชะเอมเทศสาหร่ายทะเลนะคะโรสแมรี่หรือว่าตัวดอกคาโมไมล์เองเนี่ยคือสารสกัดของเขาเนี่ยได้รับการรับรองว่าได้มีมาตรฐานแล้วก็ได้รับรางวัลการันตีเยอะมากๆ
ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะอยากให้ดูเนื้อครีม เฟิร์นเนี่ย รับตัวนี้มาใช้ครั้งแรกเขาบอกว่าตัวนี้เป็นมาร์คเป็น night mask ได้
อือหือ
เฟิร์นโบกหน้าเลยแล้วสิ่งที่กลัวตอนแรกคือพอโบกหน้าไปเนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยหมอนจะเลอะไหม
อืมอืม
อืม
มันจะแบบว่าเหนอะหมอนไหม
อืมอืมอืม อืม
มันสบายมากโบกแล้วแบบสบายนอนแล้วแบบนี่อยากให้ดูตัวเนื้อครีมคือเบามากคือเนื้อครีมมันแบบอ่ะเธอฉันอ่านเธอดูพี่โบอ่านขอโทษนะคะเนี่ยคือเนื้อครีมมันแบบ
เลิศ ฉันรักพิธีกรฉัน
มันเบาสบายแล้วมัน
เออ
เออบางเบา
เป็น night mask แล้วมันไม่หนักหน้าแล้วมันแต่ว่าเนื้อครีมเนี่ยที่เบาสบายแบบนี้แต่ความเข้มข้นสูงมากเลยนะ
อืม
เออคือเรารู้สึกเลยว่าแบบ
จริงๆรู้สึกรู้สึกว่าครีมเข้มข้นแ
กลิ่นก็ไม่มี
กลิ่นดีด้วยเนาะ
ต่ซึมเร็วเนี่ยซึมละ
เออซึม
อืม
เออเริ่มซึมละ
อืมซึมละ
อืมไม่เป็นไรนะโอเค
อืม <laughs> ไม่ใช่ซึมอย่างนั้นซึมเข้าสู่ผิวโอ๊ย
ไม่ต้องซึม อ๋อ เออเนี่ยแล้วตอนที่ใช้ night mask นี่คือแบบ ตื่นมาตอนเช้านะเรารู้สึกถึงความนุ่มของผิวหน้าไอความกระจ่างใสตอนแรกเรายังไม่รู้หรอกพอเราใช้ไปเรื่อยๆเราเริ่มคนรอบข้างเริ่มทักว่าแบบเอ้ยใบเฟิร์นอย่างที่พี่อะ
อืม
ช่วงนี้เธอสวยขึ้นนะช่วงนี้เธอสวยขึ้นนะทำไมเธอไปทำอะไรทำไมช่วงนี้เธอสวยขึ้นฉันไม่ได้ทำอะไรเลยจ้าฉันใช้บาบาร่าจ้า
อื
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 ม
ม
ม
มีโปรโมชั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะพิเศษสำหรับรายการมุมโปรดซื้อนี่เลยนะคะบาบาร่านะคะ
ค่ะ
Whitening Soft Cream สองกระปุกแบบนี้นะคะคุ้ม
อืม
ค่ะ
มากๆเลยได้ไปเลยนี่แป้งที่ทุกคนถามหากันแป้งของบาบาร่า
อ๋อ
เลิศมาก
แถมแป้งด้วย
บอกเลยนะคะว่านี่เลยซื้อสองกระปุกแบบนี้นะคะแถมไปเลยแป้งบาบาร่า
ค่ะ แถมแป้งด้วย
หนึ่งตลับนะคะทั้งหมดสามชิ้นนะคะจริงๆแล้วปกติราคาเกือบ สามพัน บาทแต่วันนี้เนี่
ค่ะ
อืม
ยพิเศษสำหรับรายการนี้นะคะเพียงแค่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทย้ำอีกครั้งนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทง่ายมากนะคะเพียงแค่โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า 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 นะคะหรือว่า ไลน์ แอด บาบาร่าซอฟครีม ที เอช นะคะ แค่ของแถมก็คุ้มแล้วนะ
เอออาอาจารย์คะ
คุ้มมากอ่ะ ค่ะ
อาจารย์เหมาะมากกับโปรนี้
ยังไงอ่ะ
คือ
เพราะว่าสองกระปุกเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์ใช้สามวันก็หมด
เพราะว่า
เพราะว่านี่ไงบริเวณเขาเยอะ
เออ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 
เออ
เขาทาทิ้ง
ไทยทอยด้วย
เอ
เราต้อง
เออ
อลัดลัดลัด
เออย้ำอีกครั้งนะ โปรโมชั่นนะ ซื้อ สอง กระปุกนะคะ รับไปเลยนะคะ แป้งบาบาร่าอีก หนึ่งตลับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะรีบโทรเข้ามานะคะที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า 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 นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด แอด บาบาร่าซอฟครีม ที เอช นะคะ หรือว่าสามารถสแกน คิว อาร์โค้ดได้หน้าจอนี้เลย
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้นี่ไม่ต้องห่วงเลยคือรอยดำรอยแดงแลดูกระจ่างลง
อืม
เธอยืมโทรศัพท์กดแล้วเอาเงินเธอก่อนได้ไหมอ่ะ
เออเออ
เธอ เธอเดือดร้อนอะไรจ้าช่วงนี้
เออ
เลี้ยงผู้เยอะ
โควิดไงโควิดรอบสอง
เรียกพูดอย่าง เออโควิดรอบสองนะเธอต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะแต่ไม่ต้องห่วงจ้าแม้ว่าโควิดจะมาขนาดไหน
ค่ะ
แต่หน้าเราต้องสวยเป๊ะนะจ๊ะบาบาร่านะจ๊ะเออ
อืม
แต่วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณใบเฟิร์นมากๆเลยที่มาเปิดบ้านให้เรานะค
พี่โบขอบคุณนะ
ดีค่ะ
ะ
คะเป็นหนึ่งขอบคุณนะจ๊ะเธอ
ดีค่ะค่ะเธอสวยมาก
ฉันดีใจด้วยนะที่ในสุดบ้านเธอสร้างเสร็จ
แต่เธอขายบ้านให้ได้เลยนะ
เออ
บ้านฉันเสร็จแล้วเธอ
ค่ะแล้วสัปดาห์หน้านะคะแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครและมุมโปรดของเขาจะเป็นยังไงนะคะต้องติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
หน้าเธอมันหนาเป็นหนึ่ง